สวัสดีครับ part นี้นะครับเป็น part ของ QM นะครับผม QM คืออะไรใช่ไหม QM ก็คือเป็นเหมือน pattern ในการที่เราจะใช้เข้า Entry Order ใน Low Time Frame ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็น Point ใน High Time Frame ก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างนะครับว่า QM มีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อ่า นี่จะเป็นตัวอย่างนะครับของ QM ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับผม เราจะสังเกตได้ว่า QM นะครับ จะเป็น pattern คล้ายๆกับ pattern Head and Shoulder นะครับ ซึ่งตรงกลางที่เป็นแบบว่าแหลมๆขึ้นมาตรงกลางใช่ไหมจะเป็น Head หรือว่าจะเป็นหัวนะครับผม ส่วนทางซ้ายนะจะเป็น Shoulder อ่า เป็นไหล่ เป็นไหล่ซ้าย อ่า แล้วก็ขา ขาขึ้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเป็น Head ตรงกลาง อ่า แล้วก็ Shoulder นะครับทางซ้าย อ่า ประมาณนี้ ซึ่งเราจะใช้ QM นะครับในการเป็น point ใน High Time Frame เพื่อเราที่ เพื่อที่เรานะจะซูมเข้าไปใน Low Time Frame ใช่ไหม แล้วก็รอ confirm อ่า ได้เหมือนกัน ส่วนถ้าเป็นใน Low Time Frame นะครับ ผมแนะนำให้เกิดการ Market Structure Shift หรือว่าการกลับตัว เอ็ม เอส ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้นะ เพราะว่าผมคิดว่าใน Low Time Frame นะ ไอ้ QM เนี่ยมันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเล่นนะผมแนะนำให้เกิด เอ็ม เอส ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้ ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองใช้ยังไงก็ลองไป backtest ดูได้นะครับผมตามที่เจอเลยนะครับ ตามแต่ถนัดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับผม ผมอยากที่จะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ จากทาง Eightcap นะครับผมที่สปอนเซอร์เรานะครับ ก็ Eightcap นะครับคือโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลีย ที่เปิดมากว่า สิบหก ปี มีใบอนุญาตอย่าง เอ ซิก เอฟ ซี เอ ระบบเสถียรไม่มีการปฏิเสธออเดอร์นะครับผม แล้วก็ในช่วงข่าวนะครับจะไม่มีการลดเลเวลเลทของผู้ใช้ ถ้าใครนะครับอยากที่จะเทรดทองคำโดยมี spread เพียงแค่ สิบสอง จุด ไม่มีค่าคอมมิชชั่น แล้วก็นะครับฝ่าย support ของทาง Eightcap นะครับเป็น support ที่ติดต่อได้ง่าย รองรับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาลาวนะครับผม อ่า สรุปนะครับ Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือจากออสเตรเลียให้บริการมากว่า สิบหก ปี โดดเด่นเรื่องค่า spread ที่ต่ำนะครับ โดยเฉพาะทองคำนะ เฉลี่ยเพียงแค่ สิบสอง จุดเท่านั้น ไม่มีค่าคอมมิชชั่นทุกบัญชีการเทรดนะครับผม อ่า เป็นระบบที่เสถียรเทรดได้แบบไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับที่จะเปิดพอร์ตกับทาง Eightcap นะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Eightcap หรือจะเปิดพอร์ตกับทาง Eightcap ได้เลยนะครับผม เรากลับมาที่หัวข้อหลักของเรากันเลยนะครับ QM นะครับ อ่ะ ต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูตัวอย่างกันนะครับว่า QM มีหน้าตาเป็นยังไงในกราฟจริงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปลองตีกันคร่าวๆนะครับว่า เออ มันตียังไง รูปร่างเป็นยังไงนะครับผม อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้ากราฟจริงแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ามี QM นะครับอยู่ตรงนี้ ก็วิธีการดูนะครับ เราจะกำหนดให้ตัวที่สูงกว่านะครับเป็นหัวใช่ไหม แล้วก็ข้างๆนะครับเป็นไหล่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ สมมติอันนี้เป็นหัวใช่ไหมครับ แล้วก็ อ่ะ อันนี้เป็นคอลงมาใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้นะเป็นไหล่ อ่า เป็นไหล่นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นไหล่นะครับผม แล้วก็ให้ตีจากเนื้อนะครับ เลยมา เลย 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 เลยหัวมานะครับผม อ่า ประมาณนี้ หรือว่าวิธีการดูก็เปิดเป็นกราฟเส้นนะครับ แล้วก็ตีนะครับจากแหลมๆฝั่งซ้ายนะครับ ทะลุหัวมาเลย ตีจากไหล่ฝั่งซ้ายทะลุหัวมานะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็น QM นะครับของหัวตรงนี้เหมือนกัน ถ้าเรากำหนดว่า อ่ะ สมมุติถ้าเรากำหนดให้ตัวนี้เป็นหัวใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นไหล่ซ้ายของหัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น QM เหมือนกันนะครับผม หรือว่าตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเป็น QM ของหัวตรงกลางเหมือนกันนะครับ แล้วการที่เราจะใช้ QM ได้มันไม่ใช่แบบว่าไปใช้กลางอากาศนะครับผม เราต้องดูเทรนด์ดูปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่เกิด QM แล้วก็เล่นนะ มันไม่ใช่แบบ <laughs> ถ้าไม่ตายอะไรวิเศษวิโสนะครับผม ตรงนี้นะครับก็คือ QM เหมือนกัน อ่า นี่นะครับ ถ้าเปิดกราฟเส้นมาก็จะเห็นว่ามันเป็นทางซ้ายนะครับ ซึ่งเราจะตีตรงแหลมๆมันนะ ซึ่งเป็นไหล่ซ้ายมัน อ่ะ ตรงกลางเป็นหัวนะครับผม แล้วถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวซ้ายตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าเหมือนว่ามันจะโดนจิ้มไปแล้วนะครับจากฝั่งขวา ส่วนตัวผมคิดว่ามัน มันไม่คีนนะ มันไม่คีนเท่าตัวนี้ ก็ มันก็ ถ้าจริงๆมันก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่คนไปนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็ QM เหมือนกัน QM ของหัวตรงกลาง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า ข้างล่างก็เป็น QM ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น QM ของตัวนี้นะครับผม ก็ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถูกเบรกไป อ่ะ ผมลืมบอกว่าการที่จะเป็น QM การที่มันจะเป็น QM นะ มันต้องโดนเนื้อเทียนนะครับ เบรกไปด้วย ถึงจะเป็น QM ได้นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ มันจะไม่นับว่าเป็น QM นะ เพราะว่าที่เบรกที่ผ่านมันไปได้มีแค่ไส้นะครับผม มันจึงไม่ถูกนับว่าเป็น QM นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็นับนะครับว่าเป็น QM ถ้าเปิดกราฟเส้นดูจะเห็นได้ว่ามันเป็นไหล่ซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้เป็นหัว ตรงนี้เป็นไหล่นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะใช้ได้ยังไงใช่ไหม เราใช้เราจะใช้เป็น point ใน High Time Frame เพื่อที่เราจะเข้าไป อ่ะ refine ดู หรือว่าเข้าไป confirm ใน Low Time Frame นะครับว่ามันกลับตัวใน QM ไหม ถ้าเกิดการกลับตัวใช่ไหม แล้วก็หาช่องว่าง FVG Order Block IFVG อะไรก็ได้นะครับ นี่เราจะเข้าเทรดใน Setup Setup นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างเลยนะครับว่าถ้าเราใช้เป็น point เนี่ย เราจะใช้ได้ยังไงนะ อ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้ากราฟจริงกันแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจากปัจจุบันใช่ไหมว่ากราฟนะ มาโดนที่ Fair Value Gap ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะ bias ว่าต่อไปนะมันต้องเล่น buy เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปหา buy side ข้างบนนะครับผม อ่ะ พอเราเจอ Fair Value Gap ปุ๊บใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราก็จะย่อเข้ามาที่ เอ็ม ห้า นะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่า เออ ใน Setup เนี่ยมันดูยุ่งเหยิงแปลกๆ หรือว่ามันดูเล่นยากๆ ใช่ไหม ให้มาที่ High Time Frame หรือว่า Time Frame ที่สูงกว่าได้นะครับผม เพื่อที่เราจะรอดูใน Time Frame ที่สูงกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วนะ เพราะว่าถ้าใน Low Time Frame มันดูยากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเล่นมันก็ได้นะครับ รอ Setup อื่นไม่ก็สังเกตจาก High Time Frame ดูก็ได้นะครับผม อ่ะ จากในกราฟนะครับ จะเห็นได้ว่าเกิด Market Structure Shift หรือว่า เอ็ม เอส นะครับ ณ ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ ถ้าเรายังไม่เห็นจุดเข้าจริงๆนะ หรือว่าถ้าเราสมมติว่าไม่มี Fair Value Gap นะครับผม แบบไม่มีจุดเข้าอะไรเลยจริงๆนะ เราก็มาดูที่ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับผม อ่ะ แล้วพอเราเห็น QM พอดีใช่ไหม เราก็ตีออกมานะครับผม อ่ะ ตีจากไหล่ซ้ายเลยหัวมานะครับ ถ้าเราสังเกตไม่ออกนะ เรามาดูกราฟเส้นก็ได้นะครับ ตีจาก อ่ะ ไหล่ซ้ายนะครับ ทะลุเลยมานะครับผม อ่ะ แล้วเราก็สามารถเข้านะครับที่ QM ตรงเนื้อได้นะครับ แล้วก็ เอส แอล นะครับที่ไส้ของสวิงของ QM นะครับ อ่า ส่วน ที พี ก็ตามที่เรา bias ไว้เลยนะครับ ก็คือ buy side ใกล้ๆเลยนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งต่อแปด อาร์ อาร์ นะครับผม หรือว่าเราจะเล่น setup ปกติก็ได้นะครับ ถ้าเออเรามองออกนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ถ้า setup มันยุ่งเหยิงนะ ผมแนะนำให้ไปดูใน time frame ที่สูงกว่า ดูอะไรนะครับ ประมาณนี้ หรือไม่ก็ skip หรือว่าจะข้าม setup นี้ไปเลยก็ได้นะครับ อ่า ถ้ามันดูยากจริงๆ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ อ่า อ่า เรามาอยู่ที่ตัวอย่างต่อมากันเลยนะครับ ก็เราจะสังเกตได้ว่า time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ตอนแรกเป็นขาขึ้นขึ้นมาใช่ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ เหมือนจะเป็นการ pullback กลับมานะครับผมเพื่อมา retest หรือว่ากลับมาเติมของอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็จะกาง Fibo โอ ที อี นะครับ อ่า เราจะเห็นได้ว่าโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ มี rejection block นะครับ ตรงนี้ หนึ่ง ตัว อ่า แล้วก็มี action ดีดกลับไปนะครับ ซึ่งผมก็จะรอนะครับให้มีการเคลียร์ buy side หรือ sell side ก่อนนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมจะรอให้เคลียร์ sell side เสร็จก่อนนะครับ ผมถึงจะเข้าไปเล่นนะครับผม อ่า ผมจะรอที่จุดนี้ไม่ก็จุดนี้นะครับ สวิงสองสวิงนี้ อ่า พอมันทำการลงมาเคลียร์ปุ๊บ มามาจิ้ม <coughs> จิ้ม sell side แล้วใช่ไหม ผมก็จะ refine เข้ามาที่ เอ็ม ห้า นะครับผม อ่า ดูว่า เอ็ม ห้า นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ อ่า ในกรณีนี้นะครับก็ อ่า เอ็ม เอส ณ ตรงนี้ ซึ่ง โอ้โห ไกลมากนะครับผม อ่า แล้วเราจะเล่นได้ยังไงใช่ไหม เห็นได้ว่า เออ กราฟเนี่ย ขึ้นไปสูงมากเลยนะครับ ไม่น่ามาถึง โอ ที อี ด้วย ถ้าในกรณีจริงผมก็จะหารอเข้าแถวๆข้างล่างเลยนะครับ แถวนี้ ไม่ไม่ rejection block นี้ก็ breaker block ตัวนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเคสนี้นะครับ เป็นเคสตัวอย่างนะ อ่ะ ถ้าเราหาใน low time frame ไม่เจอนะครับ เราก็สามารถไปดูที่ เอ็ม สิบห้า นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ เออ อย่างใน เอ็ม สิบห้า ใช่ไหม พอเกิดการ Market Structure Shift ปุ๊บ อ่ะ มีอะไรบ้างนะครับผม มี เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับ เหมือนจะถูกใช้ไปแล้ว แล้วก็ Order Block ตรงนี้นะครับ อ่ะ หรือว่าทางซ้ายนะครับ มี คิว เอ็ม นะครับผม ตรงนี้ อ่า ถ้าเปิดกราฟเส้นดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่าทางนี้นะเป็นไหล่ซ้ายของหัวตรงกลางนี้นะครับผม อ่า ซึ่งเข้า checklist พอดีเลยนะครับ ก็คือมาโดน point high time frame นะครับผม แล้วก็มีการเคลียร์ liquidity หรือว่าเคลียร์กวาด เอส เอส แอล หรือว่าเป็น บี เอส แอล นะครับผม แล้วก็เกิด market structure shift ใน low time frame นะครับ ถ้าเรา refine เข้ามา อ่า แล้วก็มี คิว เอ็ม นะครับ เราก็สามารถเข้าที่ คิว เอ็ม ตรงนี้ได้นะครับ ส่วน เอส แอล ก็สวิงของ คิว เอ็ม เลยนะครับ เนี่ย สวิงของ คิว เอ็ม อ่า แล้วก็ ที พี นะครับ ตาม bias ได้เลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ถ้าดูจนถึงตอนนี้นะ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ